นี่ราคายังอยู่น้ำเงินนะ ราคาอยู่น้ำเงินนี่อย่างน้อยต้องมี5-2ฮะเพราะว่าลูกหนักลูกแรงนี่อยู่น้ำเงินนะ น้ำเงินนี่คนองศึกแดงนี่เพชรดำนะเพชรดำนี่แลกหมัดนะว้าวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เรียบร้อย นับ8นะไหวไหมไหวไหม เป็นแรกฮะเพชรดำออกไปแลกเลยนะออกไปแลกแต่สภาพไม่ได้นะ น่าจะรอดไหมผมดูว่ามันเพชรดำเวลาเจ็บแล้วเจ็บเลยนะเพราะว่าเขาก็ถึงจุดสูงสุดของเขาแล้วอะนะคนองศึกย้ำเลยนะ คนองศึกนี่โอ้ยแต่คนองศึกฟันศอก เพชรดำรัดเอาไว้ โอ้โหฟื้นแล้วเดินนะฟื้นแล้วเดินต่อเพชรดำเดิน ราคาอยู่ประมาณ12 15 1อ่ะอยู่น้ำเงินนะคนองศึกนะ ยกที่3นะเลยตั้ง2 นาทีนะเพชรดำเดินมาเดินไม่มีอะไรจะเสียแล้วแลกแล้วเพชรดำแลกแล้วแลกแล้วคนองศึกโดนนะคนองศึกโดนหมัดเหมือนกันนะทำนักเอาละสิมั่วละสิราคาหมดโลกนี้ปั่นป่วนเลยนะลงไหมลงไหม ลงไหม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  ลงไหมลงไหวไหม เอาเลยสิเพชรดำได้ใจแล้วเอาไหวไหมเพชรไหวโอ้ ล็อกถล่มนะครับล็อกถล่มแล้วล็อกถล่มแล้วนี่เสี่ยโบ๊ทนี่เสี่ยโบ๊ทเสี่ยโบ๊ทขึ้นบนเวทีเลยนะเสี่ยโบ๊ทนี่ถือว่าพลิกล็อกนะพลิกล็อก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  ได้นับมาได้นับก่อนนะโอ้แต่ว่าได้น็อกนะถือว่าสะใจเสี่ยโบ๊ทเลยเป็นดีครับ โอ้ลูกหนักลูกแรงนี่คนองศึกดูดีอย่างแน่นอนกว่านะไปไม่ได้มันมวยเหมือนกล้วยปิ้งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนี่ครับเพชรดำครับก็พลิกกลับมาเดี๋ยวไปดูหลังเกมครับ ดูฝั่งนี้ครับนี่ก็ฝั่งผู้ชนะนะฮะ ยังหายเมาแล้วยังเมาหายเมายัง นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โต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 เลยไปเลย นี่ครับ ไปดูหลังเกมกันเลยครับ
เป็นไงน้องชายวันนี้
หลังเกมฮะหลังเกมเพชรดำไก่ย่างห้าดาวนะ
ตอนโดนเตะก้านคอน่ะน้อง ตอนนั้นคิดยังไงตอนโดนเตะก้านคอเมาโดนนับอ่ะ
โดนนับ 8นะฮะโดนนับ8 ก่อนแต่ว่ากลับมา
ไม่รู้เรื่องเลยเอ้าตอนที่เราเดินเข้าไปต่อยเขาตอนนั้นฟื้นยังน้อง
น็อกก็ได้นะฮะ
ยังไม่ฟื้น
พื้นมาประมาณ 50%
ไม่ฟื้นเลยตอนนี้
ไม่ฟื้นแล้วเดินเข้าไปต่อยได้ไงอ่ะ
ก็มันประมาณ 50% ครับพื้น
คือไปด้วยสัญชาตญาณ
ครับไปด้วย
คิดไหมว่าจะต่อยเขาหล่น
ไม่
ไปมั่วๆเลยกูโดนแล้วกูต้องเอาคืน
แต่ซ้อมหมัดมาครับ
ซ้อมหมัดมา
ก็กาโดนแล้วเอากาวคืนอะกาว
ก่อนโดนนับนี่เจ็บขาก่อนแล้วเหรอ
ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวดูหลัง
แล้วก่อนโดนนับไปโดนอะไรก่อนบ้างไหม
โดนขา
โดนขาเจ็บแล้วเนาะแล้วโดนก้านคอเนาะ ตอนที่เดินเข้าไปก็ยังไม่ฟื้นที
ครับ
การลงท่ากัน เป็นไงครับน้องศึกโอ้โห ย้ำเขาก่อนนะถือว่าลูกหนักลูกแรงวันนี้ก็ชัดเจนนะ แต่มันโดนจังเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเขาหนักไหมหนักไหม
มึน
ของเราก็หนักนะโดนเขาไป แล้วทำไมจังหวะนั้นเราไม่คุมหรือว่ายังไงหรือว่า มันบรรยากาศมันพาไปให้เดิน เห็นไหม โอ้น่าเสียดายนะถือว่าชกได้ดีนะสมราคาคู่เอกเลยวันนี้ เอาละน้องว่ากันใหม่ไหนๆก็มันพลาดไปแล้วนะมีอะไรฝากแฟนมวยทางบ้านนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้
ไม่แลกทำไมอ่ะ ไม่แลกทำไมอ่ะ
โอเคนะน้องศึก ไปเลยที่เรา
ไม่แลกทำไมอ่ะมวยได้นับแปดไม่แลกทำไม
ทีมงานได้หมด
มันไม่ใช่ว่าแรกเขามาเขาต่อยโดน
เหตุการณ์พาไป
เออไม่ไอ้ต้นยกไอ้มันโดนก่อนแล้วลูกนั้นอ่ะ
ต่อยซ้ายเขาฮุกก่อน
ต้องค่อยเลยเอา
มันก็ต้องแลก
เออ
ตอนแรกครับ
อยู่แล้ว
ไม่ลูกที่มันเตะก้านคอก็ได้นับแปดแล้วมันไปแลก
โอเคครับนี่เป็นหลังเกมนะครับ
ไม่ตอนมัน